หัวปลาก็แบ่งเป็นหลายส่วนค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราสามารถเปิดมันออกได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราเอาตรงส่วนนี้มันออกแบบส่วนสามเหลี่ยมส่วนที่ต่อกับคอมันนะคะ ต่อติดต่อกับลำตัวค่ะ ช่วงคอของมัน เปิดออกมานะคะ เราก็จะเห็นเนื้อชั้นหนึ่ง อาจจะดูไม่น่ากินนะคะแต่ว่ามันอร่อยมากเลยค่ะ มันอาจจะดูเหมือนขยะนะคะ เราก็ทิ้งไปค่ะเพื่อความรื่นรมย์ นะคะ เป็นช่วงส่วนเนื้อนะคะ เรียกว่าสันคอค่ะคล้ายๆสันคอหมูนะคะสันคอปลา อยู่ตรงนี้ค่ะ เรียก เอ เค เอ นะคะเหนียงปลาค่ะ เราจะกิน
ทำไรอ่ะ
เค็มไหม ใช่ไหมคะ นี่นะคะส่วนสันคอ เอาได้ค่ะ เอาเราจะไปมูฟลงที่แก้มนะคะ เราจะทำการเปิดนะคะ เปิดช่วงตรงคางของปลาออกนะคะ
แมว
นี่นะคะ ช่วงแก้มของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ
แมว
จริงๆแล้วสามารถกินได้จากจากฝั่งด้านนอกค่ะ
ปลาก็มีแก้ม
ใช่ แก้มยังไม่ค่อยหอมนะคะ แต่อร่อย
แข็งนิดนึงแต่ก็เคี้ยวมันดี
ใช่ นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า precious ค่ะ บางคนอาจจะชอบพุงปลาหรือว่าแก้มปลาก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ
กินให้อร่อยที่สุดได้ไหมคะ ลุงอ่ะ
มันก็อร่อยดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้กินไปหัวที่สองแล้วค่ะ มันไม่สามารถแสดงอาการออกได้แล้ว มันมีข้อจำกัดทางกายภาพนิดหน่อยอะค่ะ อร่อยหัวอยู่นี่ค่ะ
ดูนะ ค่ะ ปลาหัวขาดค่ะ
เราทำการ
ถูกสับกระเด็นไปไหนก็ทราบ
ชำแหละของมันนะคะ
ซากเหรอคะ อันนี้คือตัวปลาใช่ไหมคะ
ค่ะหางก็หายไปด้วยค่ะทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ
หัวก็หาย
ตาอินกับตาดาวไปแล้วค่ะ
สงสารปลาค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวจะทานให้หมดเลยค่ะมันๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้อ้วนๆไม่กลัวแล้วค่ะ ไม่กลัวอ้วนแล้วค่ะ
ไม่กลัวอ้วน
ลดไปขีดหนึ่งค่ะ
เพิ่มขึ้นมาหนึ่งโลค่ะ
น้องตูนอันนี้อร่อย
ค่ะ
อร่อยกินเลย
อ๋อ เอ ห้าค่ะ
อิ่มแล้ว
กินเลยอร่อย
เหรอคะ ไม่รู้ <laughs> หนูไม่รู้
มันออกนะคะ
นี่คืออะไรอะคะโอปอ
เออเขาเรียกว่าส่วนเหม็นค่ะ ส่วนที่กินไม่ได้
ของหนูใช้ของคนอื่น <laughs> อันนี้ไม่แตกนะพี่
นี่ค่ะ เราสามารถ จริงๆช่วงส่วนหัวมันไม่ค่อยมีอะไรให้กินค่ะ มันจะอยู่ในช่วงระหว่างช่วงคอค่ะ ช่วงที่เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กกับมัดใหญ่แล้วก็มัดจิ๋วหรือว่ามัดย่อมนะคะ เราก็จะกินมันได้ค่ะ เราก็ต้องหามันดีๆนะคะ บางทีมันมีก้างเราก็เอาก้างออกก่อน
เหมือนจะรักแม่สตาร์
ก็กินนะ
ดูยากนิดนึงนะคะ ต้องแยกให้ออก ต้องใช้ทักษะ
นี่ค่ะ ที่เหลือมันก็มันก็แบนหมดแล้วค่ะ
อันนี้กินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะมัน
ต้องทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันมีแต่กระดูก
อ่า
ก็เราจะไปดูมูฟไปส่วนที่กินได้นะคะ
ตูนกินอะไรไปอะคะ ดีปลาเหรอคะ ตูนกินอะไรไปคะ ตูนได้โปรดตอบด้วยค่ะ ผู้ชมทางบ้านต้องการรับรู้ เขาต้องได้รับรู้ถึงสิ่งนี้ โอเค เราจะไม่เสียเวลากับตูนค่ะ
Someone gonna transform to be monster นะคะ
Could you say bye bye?
บ๊ายบาย
<laughs>